นี่มาถึง
ทุกคนโอ้มี
เสื้องามๆทุกคน อะไรกันครับเนี่ยกระดาน
โอ้โทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์เอาออกเอาออก
เอา นี่จะมีของ
เครื่องสวยงามใจไปเลย
เออ
สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอาคาซาโซ
สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง อาคาซาโซ
มื้อนี้เราก็สิมาแกะกล่องพัสดุจากเอฟ
เอฟซี
ซี
ฝั่งไทย
แม่นแล้วแล้วก็สิมีมาเบิ่งกล่องใหม่ทุกคนกล่องใหม่
ก็หมาย
ที่ได้รับการสนับสนุนจาก
จากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย
แม่นแล้วนี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการถ่ายทำใหม่เนาะต่อไปก็สิใส่เครื่องนี้เนาะในการถ่ายทำวิดีโอต่างๆเนาะนี่ก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญจากฝั่งไทยเนาะก็อวยพรด้วยซะให้จงมีสุขภาพแข็งแรงความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงาน
นี่ นั่น ให้เจริญเจริญ
เจริญเจริญเงินทองไหลมาเทมาเนาะ
แม่น
นี่นี่เป็นกล่องพัสดุจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยนะมาเบิ่งกันว่าทานจากขนส่งเนาะนี่ปีนี้เบิ่งเลยจะมีทั้งนี่ขนส่งทางฝั่งลาวคืออนุสิทธิ์เนาะทุกคน
นี่ต้องเบิด แม่น
อนุสิทธิ์ส่งมาจากบ้านสวัสดเมืองจันทบุรีมาฮอดบ้านเจนยึงเมืองสิงห์เนาะทุกคนบ้านอยู่
ไกลเติบเนาะ
ไกลเติบอยู่อันนี้ก็เป็นแฟลกขนส่งทางฝั่งไทยแน่นอนนี่ก็เป็นสบายดีเอสเพ
นี่เป็นซืนของเฮาเนาะ
นี่เบอร์โทรที่อยู่เนาะตามนี้เลย
แม่นแม่นแม่น
แก้กันเลย
การใช้เวลา
จน
โดนเติม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแม่นแม่นแม่นอาทิตย์หนึ่งเกือบ
อันนี้ก็ทาเครื่องโดดเติบเนาะ
เฮาสิเก็ตพัสดุกันทุกคน
มาลุ้นกันมาที่มีอย่างอันนี้เป็นแบบเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าจากซีนี่ก็เขาก็บ่รังเกียจเนาะใครมีหยังก็มาสามารถฝากสามารถส่งมาได้
แม่นแม่นแม่น แม่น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 
เขาบ่รังเกียจ
เอาสิเก็ตกันอยู่ในนี่มีเสือ
แกะดีๆแกะดีๆแกะดีๆนี่มาที่นี่
นัว โอ้โอ้งามแท้งามแท้โอ้
โอ้
โอ้
งามงามมีแต่เสื้องามๆทุกคนแต่เสื้อ
เนี่ยทุกคนโอ้มีแต่เสืองามๆเนาะเนี่ย
โอ้ยงามงามมีแต่เสื้องามๆเลย
โอ้ อย่ารอใส่จันเนี่ยทุกคนโอ
มีแต่เสื้องามๆเต็มไปหมดเลย
้ นี่ นี่ทุกคนมีแต่เสืองาม
เป็นของฝากจาก เอฟซีเนาะ
เอฟซีฝั่งไทยเนาะนี่มันโซนไฮเบอร์แล้วก็
มีหลายเติบเนาะ
เนี่ยทุกคนโอ้ไล่เติมไล่เติมว่าเฮากะสิไปแบน
แบ่งให้นั่นน้อง
เนาะเด็ดกำพร้า
น้องเด็กกำพร้าแล้วก็
แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านพวกนั่นเนาะ
แม่แม่น
เอาสิแบ่งกันไป
โอ้อันนี้ก็ใหญ่เติมเด้ทุกคน
นี่ก็งามเนาะ
นี่ เสื้อยืด
งามแฮงงามแฮง
ว่าเสื้อยืดได้นี่
เสื้อยืดเสื้อยืดงามแฮงเนาะโอ้มีหลายเติมเนาะทุกคน้
อ่า โอ ว่าโอ้ไล่เติบไล่เติบ
นี่ มีแต่เสื้องามๆสวยๆ
ตัวก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะ
โอ้ขอขอบใจเด้อ
โอ้เยอะมากเยอะมาก
เยอะจังไม่รู้อะไรทำไมอะไรกันครับเนี่ย้
โอ้นี่ โอ อย่ารอใส่จัน เอาสิรอใส่บ่
ลองเลย <laughs> มีแต่ตัวงามๆทุกคน
นี่เฮาสิรอใส่ขึ้นได้ดีมั้ย
บ่ฮู้สิเอาคำใดมาแบบมาขอบคุณมา
แม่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 
แข่งกันเนาะวินี้ก็ตื่นเต้นเนาะเป็น
นี่เอาชุดนี้
กองฝากจาก เอฟ ซี
ฝั่งไทย
ฝั่งไทย
ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆ
โคตรดีใจแฮงนี่มีแต่เสื้องามๆนี่เป็น
เด้ทุกคนโอ้ เด้
เสื้อยืดเนาะเสื้อยืดแบบเสื้อกีฬา
รอบอทุกคนเออ
เออหล่อแฮง
เด้โอ้มีไรเติมเนาะ เด้ทุกคน แล้วก็เฮาสิมาเบิร์นโทรศัพท์
อันนี้เอาไว้ก่อน
ที่เฮาซื้อเนาะ
เออ โทรศัพท์ใหม่
แม่แม่แม่
เพื่อใช้ในการถ่ายทำเนาะทุกคน นี่อันนี้เอาเอาออก
เอาเอาก่อน เดี๋ยวพี่เชิญให้เด็กกำพร้าแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าถ้าส่งคลิปเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวสิแปด ไอ
เออแปลไอเนาะ
แปด ไอ ห้า จี เนาะนี่
อืม
แมมนี่สี่สิบหนึ่งร้อยสิบแปดกิก ส่วนแรมนี่ประมาณแปดกิกเนาะทุกคนนี่ก็สเปคก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะสามารถที่จะใส่งานอันนี้เป็นหูฟัง
แม่นแม่น เดี๋ยวคนทูนี่
ตัวนี้จะเป็น
ใส่ซาน
ใส่ซากหรือว่าใส่ซากแล้วก็หัวซากเนาะมาพร้อมกับ
มาสาวไฟ
มา โอเคทุกคนนี่เขาก็จะมาลองแกะกล่องเบื้องนอกนี่ก็เขาก็ได้แกะไปเลยทุกคนเพราะว่าอันนั้นแบตเมื่อเขาก็แกะมาซักไฟเนาะใช่เนาะ
แม่แม่แม่
นี่จะเป็นพวกของแถมมีพอ
นี่
นี่เขาก็ได้แกะไปแล้วนี่นี่ ของกล่อง เบิ่งกัน
เด้อ เอ
อะไรกันครับเนี่ยกระดาษ
อ โอ้โทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์เอาออกเอาออก
นี่เอา นี่จะมีคอม
เครื่องสวยงามเอาเอาเคสไปรับประกันพวกนี้โซ่เบิ้งแดงกล้องใหม่กล้องใหม่
นี่นี่ นี่
นี่เป็นซีมีซีมีคู่มือทุกคน
แม่นแม่น
คู่มือพวกคู่มือคู่มืออย่างต่างๆแล้วก็
นี่ทุกคน
ซีมี
นี่
อันนี้ก็แม่คู่มืออีก นี่จะเป็น
ต่อเขาขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเนาะ
แม่นแล้วเขาก็ใจเอหลีเพราะว่าบ่คิดบ่ฝันว่า
แม่นแม่น
เขาสิมีมือนี้เนาะเพราะว่าเขาก็แบบลงคลิปแบบไทยไปเรื่อยๆนะบ่บ่ฮู้ว่าสิตอบแทนเพิ่นจังใดเนาะ
แม่น
สิเอาคำใดมาอันนี้ก็เป็น ใบรับประกันเนาะเพิ่นทางห้างเพิ่นรับประกัน
แม่น
หนึ่งปีเต็มพวกแบ็คพวกหยัง หยังก็สามารถเปลี่ยนให้ได้
ราคา
สามล้านสี่
สามล้านสี่แสนเก้าสิบเก้าพันกีบเนาะเงินเงินไทยก็ประมาณจะอยู่ประมาณเก้าพันบาท
ละ เก้าพัน เก้าพันบาทเนาะ
เก้าพัน แม่นแล้วเก้าพันบาท
เพราะว่านั่นอยู่ลาวนี่เครื่องยังก็แพงหมดเลย
แม่นแม่น หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทจะอยู่ประมาณสามแสนแปดสิบพันกีบ
ยังบ่บาท สามสิบแปดสิบพันกีบคือแบบหนึ่งพันบาทเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นี่จะเป็นแบบพวกข้อมือยังเต็มหมดเลย
แม่นแล้วเด้เดี๋ยวเฮาสิไปแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่า
กระตา เพิ่นบ่รังเกียจเนาะทุกคน
แม่นๆๆถ้าเพิ่นบ่รังเกียจก็เฮาสิไปแจ้งให้เนาะ
เพิ่นบ่รังเกียจ นี่ก็ขออนุญาตเนาะ
แม่นๆโอ้ที่มีแต่เสื้องามๆเลยคนแน่
อย่าลองใส่แล้วได้นี่โอ้มีแต่เสื้องาม
แม่นแล้วแม่นแล้วอ๋อ
ๆโอ้ไอ้เพิ่นใจดีแฮงเนาะ
แม่นๆ
ส่งเครื่องมาบักหลายๆบ่ฮู้สิตอบแทนเพิ่นจั่งใดเนาะ
นี่ทุกคนโอ้
ถ้ามีโอกาสก็มายามหาพ่อน้องเด้อเน้ออ้ายเน้อยินดีต้อนรับเสมอเนาะ
แม่นๆยินดีต้อนรับเสมอ
ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะยินดีต้อนรับแฟนคลับอ้ายเอ้ยน้อง เอฟ ซี หมดทุกคนเลย
แม่นแล้ว
ยินดีต้อนรับเสมอเนาะ นี่ก็เป็นแบบ เครื่องโทรศัพท์เนาะนี่ก็เป็นแบบ เพิ่นช่วยเหลือมาเพิ่นบริจาคมานี่ก็ขอบอกขอบใจเป็นอย่างยิ่งเนาะที่
แม่นแล้ว
แบบช่วยช่วยเหลือ support กันมาตลอด
แบบว่าเฮาบ่เคยใส่ที่ราคาแพงเนาะ
แม่นตัวตัวที่เราถ่ายทำอีทเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาทเนาะใช่เนาะ
บ่ของบ่ของ
บ่ได้
บ่สองพันสองพันกว่าสองพันกว่า
สองพันกว่า สองพันกว่าเนาะ เมื่อกี้ก็ถือประมาณล้านที่บอกล้านกว่าล้านหนึ่งล้านสองนี่อะ
แม่น
บ่เคยใส่ของแพงๆจังซี่เนาะอันนี้ก็ตึงเต้นแทนที่เฮา
แม่นๆเวลาเวลาถ่ายคลิปก็อันจะค่อนข้างลำบากหลายเนาะ
แม่นๆเพราะว่าอันนั้นโทรศัพท์ก็เก่าตามอายุการใช้งานของมันเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อันนี้ก็ใช้มาประมาณสักสามปีไปแล้วเนาะ
แม่นๆ
สามปีคือกัน
แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทย เพิ่นก็เห็นใจเนาะ
นี่ก็ขออกขอบใจเป็นอย่างยิ่งเนาะโอ้บ่รู้ว่าสิเอาคำใดมา
ตอบ
แทนคำขอบคุณนะทุกคน
แม่นๆๆ
แบบในใจมันตึงตันเลยตึงตันตึงเต้นอยู่ตลอดบ่แบบเว้าหยังบ่ออกนะ
แม่นแล้ว
นี่นี่ดีใจแฮง นี่ก็เป็นแบบของแถมนี่ก็เป็นแบบ เอาเอาห้อยคอมันบ่เอาห้อยคอบ่ห้อยกันน้ำ
แม่นๆนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะ
โทรศัพท์ของแพง
แม่นประมาณ สามล้าน ห้าแสนกีบ
แม่นถ้าใช้เวลาปาก็คนซุน้องก็บ่มีปัญญาสิหาหรอกเงิน
แม่นแล้ว
ส่ำนี้นะ นี่ก็เป็นแบบ โอ้คนดีใจนะเพิ่นสนับสนุนมาจังซี่ก็
แล้วก็ต้องขอขอบคุณครูครูพ่อน้อยเนาะ
บ่น้อยที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำเนาะ
ที่ปรึกษาตลอด
ที่ให้คำปรึกษาขาดตกบกพร่องของใดก็ค่อยตะค่อยเตือน ค่อยสั่งสอนว่าผิดพลาดข้อนี้เน้อให้ปรับปรุงแก้ไขก็ขอขอบใจเป็นอย่างยิ่งเนาะอันนี้ขอบใจได้เด้อ
ขอบใจหลายๆ มื้อนี้เราสิไป
โอ้
แจกให้เตือน
โดยๆคันมีโอกาสก็สิไปยามเนาะอยู่ไทยนะแต่
แม่นๆๆ
สากนี้คงบ่มีบุญวาสนาเนาะเฮาเนาะ
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
บ่มีปัญญาสิไปดอกนี่ก็เฮาสิเอาเครื่องนี้ไปแจกทุกคน
แม่นๆๆ
นี่ลืมบอกเสื้ออันนั้นนี่ มีตัวนี้นี่เพิ่นเอาเอานั่นเพิ่นเอาไว้ต่อกิ่งทุกคนต่อกิ่ง
แม่นแล้ว
ครับนี่ เพิ่นอันนี้มีดตัวนี้นี่เพิ่นเอาไว้ต่อกิ่งต้องกินยาพารานี่เมื่อกี้เพิ่นบอกมีดนี่ เอาไว้ต่อกิ่งนั่นนี่นะมีดนี่โคตรคมเลยนี่ โอเคเอาสิไปเอาเสื้อนี่ไปแจกให้ทุกคนเนาะ
แม่นๆบ่ผู้เฒ่าหรือว่า
โอเค
แจกหมดทุกคนเนาะ
แจกหมดทุกคนบ่เลือกเนาะ
แม่น
โดย
เฮาก็ดีอกดีใจแฮง ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ได้รับกล่องพัสดุจาก เอฟ ซี
ฝั่งไทย
ก็พี่ๆใจบุญทุกคนเนาะ ใส่กล่องนี่นะไปซักไฟไว้แบกหมดแหละ
แบกหมดแล้ว
ว่าอยู่
บ่ได้ทราบไว้
แมนอยู่ทานทานคนบนแซกไว้
แม่น
นี่ก็รับประกันหนึ่งปีเด้อทุกคนว่าเครื่องยังก็รับประกันหนึ่งปีเด้อเขาที่เอาเครื่องไปแจกแล้วเนาะทุกคนติดตามกันไปยาวๆเด้อ
โอเคโอเค
โอเคตอนนี้ทุกคนเขาก็สิเอาเครื่องไปแจกให้คนไทยบ้านเนาะนี่
แม่น
ใส่ของเกลือไปต้อนไปภาคจ้ะ
เอฟ ซี ฝั่งไทย
ฝั่งไทยนี่
ฮะ
แต่เดี๋ยวจะคัดดูดิ
ฮะ
เออ
เที่ยวที่เขา
เดี๋ยวที่เขา
ดูอาบูไงอ่ะ
เอ้ย
เข้าใจเข้าใจอาบูไง
ขอบใจขอบใจล่ะ
เข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยเงา
เข้าใจมึงอย่างนั้นมึงละกับน้องล่ะเดี๋ยวแพ้
เอาสิโพสิโพสิ
เดี๋ยวตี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 
ที่บ่มีที่บ่มี
มึงมาดิมึงมา
ตอนนี้เห็นเนาะอาซาพอดีเนาะอะไรเพิ่นเดี๋ยวเลยเนาะซา
เป็นเด็กกำพร้าเนาะ
เออก็ดูเนาะ
เลือกเอาเลือกเอา
เดี๋ยวเลย
เลือกเอาเด้อ
เอาเสื้อยืดมาอุ้ยเอาอะไรอยู่นี่ก็นี่ก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปต้องมวยนู่นอ่ะนี่เหรอนี่เหรอเอาบ่นี่มีแต่ทรงงามๆนี่เรือแล้ว โอ้เป็นจะได้เป็นจะได้ขอบใจเพิ่นได้ ขอบใจเพิ่นได้ขอบใจเบิ่งกล้องเลยขอบใจเพิ่นได้
ขอบใจเพื่อนนะครับ
ขอบใจ
โอเคโอเค นี่
เดี๋ยวพ่อพ่อก็ได้แต่แต่ เนี่ยได้อยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงไหน นี่มาเอาละ เออแต่ที่ก็ตรงไหน
เลือกเอาเลือกเอา
เดี๋ยวเอาเลยอันนี้
คนละผืนเลยคนละผืน
เออจะแท้ช่วยส่งอะไรเนี่ยแท้ส่งอะไรเนี่ยแต่ที่ก็อยู่ตรง
那个鸡巴都把奶奶这个说是，
แท้ช่วยส่งอะไรเนี่ย
还还有你朋友呢？
แท้ช่วยส่งอะไรเนี่ย
ชาวบ้านเพิ่นเลือกเอาทุกคนเนาะ เขาสิแจกให้หมดทุกคนเลยคนละผืนคนละผืนเนาะ
那到都这个有钱了。
นี่นี่นี่โอ้ดีใจเนาะใส่ได้เลยก็ใส่เลยขอบใจเพื่อนเลย
เออทุกคนนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวสองตัวที่เรือนี่เดี๋ยวเฮาสิเอาให้นั่น ไอ้ไอ้ที่มาปรับปรุงให้น้อง อาซาน้องอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อบุญมื้องานของคนอาคาเฮาเนาะเป็นมื้อ บุญไข่แดงบุญกินเจียงไข่แดงเนาะอันนี้ จะให้อ้ายอันนั้นผู้ ผู้ที่มาช่วย ซ่อมแปลงเรื่องของน้องอาซาเนาะนี่น้องอาซาอยู่พุ่นนี่เพื่อนอาซา ไอ้ไอ้เพิ่นเนาะไอ้เพิ่นกันเนาะหากระตือนเนาะยึดตัวเดิมกันล่ะเออเลยเยอะ
อืมนี่
เออนี่ข้างเลยนี่ข้างเลย เออ หมดแล้วเนาะทุกคนเอาเอาแยกใจให้ชาวบ้านหมดละนี่ก็
นี่แล้ว
เขาให้ไอ้เพิ่นเนาะเพราะว่า ไอ้เพิ่นก็มาซ้อแปลงเฮือนให้น้องกำพร้าแล้วก็ ไอ้เพิ่นเป็นคนดีให้ทุกคนมาสนุกสนานเนาะความม่วน
อืม
บ่น้ำก็ม่วนเนาะเออ
อ่าขอบใจเพื่อได้
เออเข้าใจ
เออเนาะ
เออ
ให้หมด
โอ้
เอาเอาแก๊กอยู่นะมามา
นี่นี่ทุกคน โอเค
โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะใครมีความคิดเห็นหรือว่า มีความคิดเห็นแนวใดที่ส่งมาได้เนาะเพราะว่ามีขาดของตกบกพร่องข้อใดก็สามารถเขียนเมนติดส่งกันมาได้ข้อใดที่ยังบ่ บ่ข้อมูลบ่จะบ่แจ้งหรือว่าบ่บ่จะบ่แจ้งก็สามารถเขียนเมนติดส่งกันมาได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะใครที่รับชมคลิปจะจบก็ขออบขอบใจไปอย่างนี้เนาะที่รับชมคลิปของเราจนจบเนาะที่คอยเป็นกำลังใจเหมือนคลิปของเราจะจบเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะสบายดี